กูอายคนนะ
ไม่ยิ้มดิแม่งจะมารู้ว่า
เหี้ย
ไปปรึกษากับ ผอ.เขตดีไหมเออนี่โทรเลยโทรเลย
โอเค
ก็แบบฮัลโหล ผอ.เขตปึ้งไปอีกช้างเลย
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง F4
แบบเนี้ย ได้ข่าวว่าคุณทำอะไรที่มันเป็นสิ่งคดโกงต่อ
ได้ข่าวว่าคุณคดโกงครับ ผอ. โรงเรียน
โกงค่าอาหารเด็กนักเรียนจริงหรือไม่ ไม่จริงค่ะ ผอ. รู้เรื่องนี้จากไหนคะเนี่ย รอคนแจ้งมา
ให้กูตกใจ
แล้ว ผอ. มีหลักฐานไหมคะเนี่ย ไม่ต้องพูดอะไรมาก หลักฐานก็เห็นอยู่ทนโท่ มันไม่จริงเลยค่ะ มันไม่จริงเลยค่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลยค่ะ
ไม่เห็นได้ไง หนูไม่เห็นอะไรเลยนะคะ
เมื่อกี้ผิดฝั่ง
เมื่อกี้หนูไม่เห็นอะไรเลยนะคะ เออ วันนี้แหละ
เก็บของ
มึงเล่นอะไรวันนี้
ย้ายไปจากโรงเรียนนี้ซะ
วันนี้เลย โอเค วันนี้เลย ห้ามลืมทุกอย่างวันนี้ เป๊ะ